ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆ
กลับมาชมกันต่อกับซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลก ไอเดียต่อไปบอกเลยครับว่าเหมาะกับคนรักสัตว์มากๆ
จินตนาการนี้เกิดขึ้นเพื่อต้องการช่วยเหลือสัตว์โลกครับ จินตนาการจากน้องพีชครับ เชิญเลยครับ
วันนี้หนูจะมานำเสนอคู่หูดูแลสัตว์ค่ะ โดยสิ่งประดิษฐ์นี้ก็จะช่วยให้สัตว์ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเรากดรีโมทก็จะส่งพิกัดที่อยู่ไปยังคู่หูคอยขนส่งสัตว์ค่ะ แล้วก็จะขนส่งสัตว์ไปยังเครื่องตรวจสุขภาพสัตว์ค่ะ ถ้าเกิดว่าสัตว์มีบาดแผลก็จะทำแผลให้อีกด้วยค่ะ
โดนประท้วงแน่ครับ
ทำไมครับ
ประท้วงจากสัตวแพทย์ทั่วประเทศ
เจ้าตัวนี้ใช้แค่ตรงที่ขาดคอนสัตวแพทย์
ตรงไหนไม่มีสัตวแพทย์ไม่เพียงพอใช้ตัวนี้
จิตใจดีแบบนี้ผมขอก่อนเลยนี่ฮะ
คะแนนใจบุญมอบให้ครับเติมไหม
อาจารย์ยังไม่ผ่านเพราะว่าแค่ในลูกมังคุดนี่ที่ผ่าตัดเองได้เนี่ยเทคโนโลยีมีความซับซ้อนมากนะฮะเรื่องเทคนิคเนี่ยมันมันเหมือนกับ พอพูดหนึ่งสองปั๊บกระโดดไปสิบ
เด็กผู้ชายตัวเล็กคนนี้อยู่เพียงชั้นป สาม เท่านั้นแต่หัวใจนักสืบเต็มร้อยจินตนาการจะไฮเทคขนาดไหนต้องชมกันละครับ
สิ่งประดิษฐ์ของผมชื่อว่าหุ่นยนต์นักสืบครับเดี๋ยวนี้ครับมีข่าวเหตุก่ออาชญากรรมเหตุลักทรัพย์เยอะครับผมก็เลยอยากแก้ปัญหาให้เรื่องเหล่านี้ลดลงไปครับแม่ครับให้กำลังใจมาตั้งแต่บ้านเลยครับพ่อกับแม่ครับ
เป็นห่วงเรื่องที่น้องเขาแค่เป็นเด็กป สาม ความรู้ด้าน วิทยาศาสตร์ด้านวิชาการเนี่ยน้องเขายังไม่เก่งพอแล้วก็ไปเจออาจารย์ชิดซึ่งท่านสอนมหาวิทยาลัยแล้วท่านลึกซึ้งมากอะค่ะกลัวว่าจะชนะใจกรรมการท่านนี้ไม่ได้
อันนี้เป็นแนวความคิดที่ผิดมากเป็นไปไม่ได้ภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า perpetual machine นะสมมติว่าไกลหนึ่งกิโลและดูดสองกิโลเนี่ยความแรงในการดูดจะลดลงแปดเท่ามีหลักฐานทางวิชาการไหมเพราะผมไม่เคยได้ยินนะถ้ามีก็บอกผมมา
ครับ
ผมมั่นใจมากครับตอนแรกก็กลัวๆอยู่ครับแต่ ตอนนี้ไม่แล้วครับ
ปัญหาลักทรัพย์จะหมดไปกันเองมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของผมชื่อหุ่นยนต์นักสืบครับ หุ่นยนต์นักสืบจะช่วยลดปัญหาการลักทรัพย์และปัญหาและเหตุก่ออาชญากรรมซึ่งเป็นปัญหาของทุกคนครับ แล้วก็จะสร้างหลักฐานให้ตำรวจสืบหาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้นด้วยครับ ระบบการทำงานของหุ่นยนต์ให้แจ้งสถานที่หรือภารกิจที่จะให้หุ่นยนต์ไปถึงครับพอหุ่นยนต์ไปถึงตัวคนร้ายระบบพรางตัวจะเปิดให้คนร้ายไม่เห็นหุ่นยนต์ครับ กล้องที่ติดไว้ตรงนี้ก็จะทำการสแกนคลื่นสมองของคนร้ายแล้วก็บันทึกเหตุการณ์ครับ แล้วก็ปืนตะข่ายเลเซอร์ก็จะยิงจับคนร้ายไว้ครับ
ปืนตะข่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีปืนตะข่ายด้วยแล้วมีเสียงด้วย
แล้วพวกพี่เฮ้ย
พอยิงแล้วก็จะจับโจรไว้ครับแล้วส่งข้อมูลไปให้ตำรวจครับขอบคุณครับ
เร็วมากเร็วมากครับพ่อแม่พี่น้องครับเร็วมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ทีนี้มันจะรู้ได้ว่าคนร้ายอยู่ที่ไหนลูก
ก็มันจะทำการสแกนครับว่าคนร้ายคนนี้อยู่ไหนแล้วมันจะไปหาครับ
เอ้าเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเป็นคนดีคนร้ายอ่ะ
ก็เขาก็ทำการสแกนคลื่นสมองจากกล้องนี่ครับว่าใครเป็นคนร้ายครับ
เอ้าถ้ากล้องกล้องจับหน้าดูสามคนคนไหนน่าจะเป็นคนร้ายลูก
ขวาสุดครับ
น้องตอบคำถามน้องตอบคำถามได้ดีมากกันเอง
ผมว่าดีนะเครื่องเนี้ย
ใช่
มันยังไม่มีอะไรบอกเลยมันดีไงบ้าง
ขวาสุดของผมครับ เหมือนเดิมเนี่ย
กันเองพี่กดพี่กดให้พี่ชอบพี่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ชอบมากกันเองไม่กันเองไม่คุณเลือกถูกคนมาก
เหตุผลอะไรครับเหตุผล
นี่ไงเลือกพี่บอยเนี่ยมันใช่เลยอ่ะแต่แต่พี่กำลังสงสัยทำไมชื่อกันเองครับ
ครับผมเป็นตัวของตัวเองครับไม่เคยตามใครครับ
นี่ นี่นี่นี่
แล้วก็เรื่องพลังงานครับผมแตกต่างจากใครตอนกลางวันก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมครับแต่ตอนกลางคืนและในที่ร่มใช้แบตเตอรี่สำรองครับแบตเตอรี่นี้ใช้สำหรับหนึ่งวันเต็มครับ
เออเย็นที่ไปเล่นมายากลที่ไหนลูก
ไม่ได้เล่นครับ
ชุดที่มันชุดมายากลชัดๆฮะ
นี่มันชุดโคนัน
โอ้ยโคนัน
โคนันยอดนักสืบ
โคนันเปล่า
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
นี่
ตัวไม่เล็กแต่สมองมันใหญ่ชื่อของเขาคือนักสืบโคนัน
พี่ชอบ
โอเคถึงแม้ว่ากันเองจะดูพี่เป็นผู้ร้ายแต่กันเองขนาดนี้ กดไปเลย
สองโหวตกันเอง
ผมอยากกวนเขาอ่ะ อยากกวนเขาเลยเขากดให้ผม
ชอบ
จะได้ลุ้นรอบต่อไปหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคนเดียวทางซ้ายมือเนี่ยดรชิด
คือตอนตอนนี้เนี่ยอาจารย์ให้หนูเรื่องเอ่อการเสน่ห์การนำเสนอแล้วแต่อาจารย์ยังไม่ได้ให้ความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าอาจารย์ดูว่าระบบของที่กันเองทำมาเนี่ยเป็นระบบธรรมดามากไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็หลายคำถามที่หนูตอบพี่ซุปไปเนี่ยว่าเออคนร้ายจับไงเนี่ยมันยังไม่โน้มน้าวอาจารย์พองั้นให้ในเวลาหนึ่งนาทีโน้มน้าว
ให้เวลาคิด
ก็รู้สึกแบบ ดรชิดกดให้ดรชิดกดให้ไม่งั้น ผมไม่ผ่านแน่ ผมต้องเอาชนะใจดรชิดนี่ได้เพราะว่าเขาเป็นกรรมการที่โหดที่สุดแล้ว ที่มันจับตัวคนร้ายได้เนี่ยครับเพราะว่ามันจะดูจากรูปคนร้ายมันสแกนเก็บไว้น้ำหนักส่วนสูงแล้วก็รูปของมันจะชัดมากครับที่มันถ่ายรูปเก็บไว้ครับมันก็จะเก็บเป็นใบแล้วก็ให้ตำรวจเอามาปริ้นหาคนร้ายครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยครับสมมติว่าเขาใส่เสื้อสีเหลืองใช่ไหมครับแต่เขายังเปลี่ยนชุดไม่ทันหรอกครับถ้าเรารู้ทันนะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผม
นี่นี่มาอันนี้นี่นี่
กันเองกันเองเดินมากดคุณตัวเองในลูกกดตัวเองเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะสมมติพี่ซุปเป็นคนร้าย
ครับ
พี่ซุปเนี่ยเป็นคนร้ายแล้ว พี่ซุปยังไม่เคยโดนจับเลย
ไม่เคยโดนจับเลยทำครั้งแรก
หนูมีข้อมูลในนี้ได้ไง
อ้าวว่าพี่ซุปเป็นคนร้าย
แล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะมายิงตะข่ายจับพี่ซุปแล้วเนี่ย
ทำครั้งแรก
มีข้อมูลแล้ว
ทำครั้งแรก
ก็ผมก็จะสแกนจากสมองว่าพี่ซุปคิดจะทำหรือไม่ถ้าพี่ซุปคิดจะทำผมก็ยิงเลย
ดูดิ คิดจะทำนี่ยังไม่ผิดนะ
หมายถึงคิดจะทำอ่ะแล้วใกล้จะลงมือทำแล้วอ่ะ
ยังไม่ทำในทางกฎหมายเนี่ยต้องความผิดต้องสำเร็จก่อนนะแต่ในทางธรรมเนี่ยมันผิดถ้ามีความคิดไม่ดีเนี่ยผิดและทางธรรมแต่ทางโลกเนี่ยความผิดต้องสำเร็จ
อาจารย์แต่ว่าจะยิงคนน่ะเราเอาตะข่าย
ยิงแล้วอาจารย์
จับตะข่ายนะครับแต่ไม่ได้ฆ่าตาย
เออ นี่นี่นี่บอกคุณแม่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อดูอยู่ทางบ้านบอกหน่อยบอกหน่อย
แม่ครับกระเด้งมาแล้ว Honda Super Idea คิดกระหึ่มโลก
ไม่ถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ superidea
ผมแบบดีใจมากเลยครับวินาทีนั้นสุดยอดผม หัวใจเต้นตัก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 เลยครับโอ้ยรอบต่อไปผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด
วันนี้นอกจากเราจะได้เห็นไอเดียของน้องป .หนึ่ง แล้วนะครับยังได้เห็นกำลังใจจากคนในครอบครัวที่คอยเอาใจเชียร์เอาใจช่วยน้องๆเราทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยครับติดตามชมและเชียร์น้องๆเราได้นะครับกับซูเปอร์ไอเดียคิดกระหึ่มโลกทุกเช้าวันเสาร์ เก้านาฬิกาที่นี่ครับช่องหนึ่ง Workpoint วันนี้สวัสดีครับ
ความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก